พี่น้อง ของส่งวันจันทร์หอดแล้วหอดไว้บ่จากไทยมาเกาหลีถามว่าเบิ่งว่ามีอีหยังแน่เบิ่งเด้อว่าได้อีหยังแน่มันได้ตามที่ข่อยสั่งบ่อ่าบ่เป็นหยังแค่จะมาป้าไทลีนอนกับพานมาหมดคุณเห็นบ่ไทลีนอนกล่องหนึ่งอ่ะเนี่ยสำหรับไว้จะฉีดวัคซีนกล่องใหญ่เลย
กองเงาบ่ใช่เบิ่ง
อันนี้อาจจะเป็นยาขับ เออ อันนี้ อันนี้ละตัวท็อปของคอยพี่น้อง เนี่ยคืออันนี้แหละตัวท็อปของคอยนี่ เนี่ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวโอ้ยอันนี้ก็อุตส่าห์ล่องแพ็คนี่แหละที่เขาแพ็คหยากๆมะขามหวานนี่นี่เทั้งแกะแกะมากกับเป็นแกะบ่งามเนาะสูงบ่งามนี่ขามหวานขามหวานสองอันนี้อันลดน้ำหนักอันนี้ยาฆ่าพยาธิเนี่ยเบิ่งผักชีเล็ก
ไม่บ่
อันนี้ละผักชีเล็ก พ่อแกงย้อนบ่ละสูไอ้โกนี่มะขามหวานสามถุงอันนี้กับอันนี้ละตัวท็อปนี่ไอ้อันนี้ละนี่อันนี้กอยกอยสามถุงนี่สิแม่นกอยข้าวเหนียวอยู่ห้องคิดว่านะป้าดพี่น้องจะมาเบิ่งอันนี้ซอยข่อย หนังควายเน้นๆนะจ๊ะหนังควายเน้นๆเลย
สองร้อยเมตรอันนี้มันสั่งส่ง
อุ้ยอันนี้มะกอกเหนียว
โอ
มะก้อกก็ยังโอเคยังดีอยู่เลยขุนยังบ่ทันได้สุกอยู่
โอ้ก็สามหมื่นนึงเนาะ
ยังดิบดิบอยู่ มันเอาแบบดิบดิบมายานมันสุกเบิ่งในผุนยังดิบดิบอยู่ยังโอเคเลยโอเคเลยเนี่ยนะ
สามหมื่นนึงเนาะสู
เออเออทำให้ใส่มะกอกคุณน่ะหนังคุ้ยคุณน่ะเออคุณน่ะ
โอ้ซื้อเป็นเป็นแผงมาก
หนังคุณน่ะคือเป็นกล้องคุณน่ะโอ้โหหนังอ่ะดูหนังนี่นี่ซื้อหมดนี่เงินไทยหาร้อยหนังแต่ว่าเมื่อกี้เอามาเฮ็ดเอานี่ได้หลายอยู่ดีเนาะ
ขาย
คุณน่ะ
โอ้ยบ่ดัง
แต่น้ำเลยด้วยค่ะตัวอื่นห้อง
แกงใส่ขี้เหล็กที่ขี้เหล็กตู้ด่วน
เออก็สิแกงใส่ขี้เหล็กนี่เนาะ <laughs> ขี้เหล็กปานอืดเนาะ <laughs> ไอ้กู
ขี้เหล็กมันจะอุดร
มันว่ามาถึงกัน
ใส่พริกไว้เด้อนี่แต่ว่าให้มันสุกซะ